ข้อ สี่สิบห้า นะคะ ในการเพิ่มประชากรแบบโลจิสติกนั้น กราฟอัตราการเพิ่มประชากรจะมีรูปแบบคล้ายข้อใดมากที่สุด อ่า การเพิ่มประชากรแบบโลจิสติก หมายความว่ายังไง ก็คือการเพิ่มประชากรเนี่ยมันมีสองแบบ สองแบบ แบบที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าการเพิ่มประชากรแบบ exponential คือจะเกิดขึ้นในภาวะที่ สิ่งแวดล้อมเนี่ย มีทรัพยากรอย่างเหลือเฟือ ซึ่งหาได้ยากในธรรมชาติ กราฟมันก็จะเป็นรูปตัว J เลยค่ะ แล้วก็พุ่งปื๊ด ขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วพอมันขึ้นไปสูงสุดแล้วอะอย่างเช่น การระบาดของตั๊กแตน ในทุ่งหญ้า คือแป๊บเดียวจำนวนตั๊กแตนเต็มทุ่งหญ้า พอมันกินกินเสร็จปุ๊บอะ พอทรัพยากรมันหมดใช่ป่ะ มันก็จะตายทีเดียวร่วงปืดลงมาเลย แต่ตอนที่มันเพิ่มมันเพิ่มแบบเหมือนกับทุ่งหญ้ามันกว้างมากใช่ป่ะ พืชเงี้ยมันมันมันไม่มีการจำกัดทรัพยากรเลย คือมันเหลือเฟือไม่จำกัดเลยอะ ไม่จำกัด แล้วมันเพิ่มได้เร็วมากขึ้นแบบ exponential เลยค่ะ เป็น J curve J shape นะ แล้วหรือไม่ก็เป็นการเพิ่มของประชากรคน คือคนน่ะตั้งแต่หลังหลังยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมอ่ะที่มีการพัฒนาด้านการแพทย์อ่ะ คือคนอ่ะ เกิดก็ปกตินะ แต่ว่าตายน้อยลงมากๆ ทำให้แบบการเพิ่มของประชากรขึ้นเป็นแบบ ขึ้นมาอย่างนี้เลยจากตอนแรกเนี้ย ตอนแรกๆคนก็แบบเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ใช่ปะพอถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเงี้ย nineteenth century อ่ะ ก็ขึ้นแบบเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ คน อืม เพราะฉะนั้นแบบแรก exponential คือแบบ J curve และเกิดขึ้นในขณะที่ทรัพยากรธรรมชาติมีอย่างเหลือเฟือไม่จำกัด โอเค แบบที่สองเนี่ย เป็นแบบที่เกิดขึ้นใน ธรรมชาติทั่วไปแล้ว และพบได้เป็นปกติของสังคมสิ่งมีชีวิต ก็คือเป็นแบบโลจิสติก คือเกิดขึ้นใน ภาวะที่ทรัพยากรเนี่ย มีขีดจำกัด ทำให้เกิดการแข่งขัน ดังนั้นกราฟที่มันออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นตอนแรกก็ ค่อยๆเพิ่มใช่ไหมมีจำนวนประชากรน้อย แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอสุดท้ายพอทรัพยากรมันจำกัดเนี่ย มันก็จะคงที่ การเพิ่มก็จะน้อยลงแบบนี้ มันก็จะเป็น S shape ตัวอย่าง อย่างเช่นม้าลายอย่างเงี้ยในทุ่งหญ้า ตอนแรกก็มีจำนวนม้าลายน้อย พออยู่ๆไปก็มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ จนกินหญ้าในทุ่งหญ้าหมด อาหารก็เริ่มหมด พออาหารเริ่มหมดลง ก็จะเริ่มมีการแข่งแย่งอาหารกันถูกไหม พอจำนวนม้าลายตรงนั้นน้อยลงเนี่ย หญ้ามันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นมาใหม่ อืม ตรงนี้ม้าลายก็จะแบบ เออ ตรงนี้ก็จะเริ่มคงที่ แต่มันจะไม่สามารถเพิ่มขึ้นแบบปูดขึ้นไปแล้วตกลงมาเลยได้ คือค่อยๆเพิ่มแล้วตรงภาวะเนี้ย คือสภาพแวดล้อมเนี่ยมันจำกัดแล้ว ตรงนี้เขาจะเรียกว่า carrying capacity อืม คือเป็น เป็นจำนวนที่สภาพแวดล้อมสามารถรับได้ ประชากรไม่อาจเพิ่มขึ้นมากกว่านี้แล้ว คือมันสมดุลตรงนี้แล้วอะคือตรงนี้จะมีการแข่งขันถูกไหม แล้วก็ตรงนี้สภาวะแวดล้อมอาจจะเป็นแบบมีอาหารที่รับปริมาณได้เท่านี้ รับปริมาณม้าลายได้เท่านี้จริงๆ มีน้ำที่รับปริมาณม้าม้าลายได้เท่านี้จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นภาวะที่แบบค่อนข้างสมดุลแล้วอะ ณ carrying capacity ของสิ่งแวดล้อมนั้นๆ โอเคป่ะ ดังนั้นมาดูกราฟ Logistic เป็น S curve ถูกปะ S shape เท่ากับ logistic อันนี้เป็น S ไหม ไม่ใช่ ถ้าเพิ่มแบบนี้เนี่ย มันจะเป็น J curve หรือ J shape อันนี้จะเป็น exponential ค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ผิด อันนี้เป็น กราฟเส้นตรงเลย เป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เพิ่มสม่ำเสมอขนาดนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็น S shape ถูกต้อง ดังนั้นข้อนี้การเพิ่มประชากรแบบโลจิสติกต้องเป็น S shape จึงตอบข้อสี่ค่ะ
ไม่ได้ทำข้อสอบย้อนหลังสิบพศอย่าเพิ่งคิดเอนทรานซ์นะคะ